สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนไปรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาดูกันที่ข่าวแรก อันเชลติเตรียมปรับทัพ จัดชุดใหญ่เยือนเรือใบ มาก้าสื่อดังสเปนรายงานว่าคาร์โลอันเชลติเทรนเนอร์คนเก่งของเรอัลมาดริดจะปรับทัพชุดใหญ่ลงให้ครบพร้อมมาในระบบ 4-4-2 ในเกมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกที่ 2 จากรายงานระบุว่าอันเชลติจะส่งคาริมเบนเซม่ามาลงเล่นคู่กับเวนิซิอุสในตำแหน่งกองหน้า พร้อมส่งซูอาเมนี่ลงเล่นแดนกลางร่วมกับลูก้าโมดริช โทนี่โครสและ วันเวเด้นะครับซึ่งจะทำให้เกมป้องกันแข็งแกร่งขึ้นและยังเป็นอันตรายในจังหวะสวนกลับด้วย โดยทางด้านคามาวิงกาอาจจะลงเสียบแทนชูอาเมนี่นะครับ หากร่างกายฟิตสมบูรณ์ ส่วนดาบิดอาราบาน่าจะขยับมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายโดยที่มีอันโตนิโอลูดิเกอร์นะครับลงเป็นเซนเตอร์คู่กับทางด้านมิลิเตานะครับนัดที่ 2 นี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเรอัลมาดริดจะสามารถรับมือแมนซิตี้ที่เล่นเกมรุกในบ้านได้อย่างจัดจ้านได้หรือไม่นะครับมาดูข่าวที่ 2 กันต่อเลยดีกว่านะครับข่าวนี้ก็ยังเป็นข่าวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดอยู่เหมือนเดิมนะครับคานาวาโรสุดมั่นมาดริดบุกจมเรือฟาบิโอ คานาวาโรมั่นใจว่าเรอัลมาดริดอดีตต้นสังกัดของเขาจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ต่อให้นัดที่ 2 ต้องไปเยือนแมนซิตี้ก็ตามพร้อมยกคาร์โลอันเชลตินายใหญ่ของราชันชุดขาวว่าเป็นกุนซือที่เก่งที่สุด เขาได้กล่าวว่าเกมกับซิตี้เป็นเกมที่ดี ทั้งสองทีมเล่นกันได้อย่างดีและผลการแข่งขันก็ถือว่าทำให้ทุกอย่างเปิดกว้างในเกมที่เอติฮัดแต่ผมไม่มองว่าแมนซิตี้เป็นฝ่ายได้เปรียบหรอกนะด้วยความที่ผมรู้จักเรอัลมาดริดเป็นอย่างดีและผมก็เชื่อว่าพวกเขาจะไปแมนซิตี้เพื่อเก็บชัยชนะกลับบ้านให้ได้พวกเขามีอาวุธที่ดีอยู่เสมอแถมสไตล์การเล่นของอันเชลติมันทำให้พวกเขาเล่นเกมเยือนได้ดีกว่าเกมในบ้านด้วยซ้ำผมมองอย่างมั่นใจว่าเรอัลมาดริดจะเป็นตัวเต็งที่เข้ารอบในนัดหน้าคานาวาโรยังกล่าวต่อว่าผมหวังว่าพวกเขาจะผ่านเข้าไปเล่นนัดชิงชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้งพวกเขามีโค้ชที่มักจะได้แชมป์อยู่เสมอคาร์โลคือคนหนึ่งที่สุดยอดในด้านนั้นดังนั้นเรอัลมาดริดจะทำให้คู่แข่งในรอบรองชนะเลิศรู้สึกหวาดกลัวได้อยู่เสมอไม่ว่าจะเจอกับใครหน้าไหนก็ตาม ก็ต้องมาดวลกันนะครับเรื่องแบบนี้ไม่สามารถคาดการณ์ได้ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับไม่แน่แมนซิตี้จะตบเรอัลมาดริดเข้าสู่นัดชิงแชมป์อีกนัดหนึ่งและอาจจะเป็นปีทองของแมนซิตี้นะครับที่ได้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ มาดูข่าวที่ 3 กันต่อเลยนะครับเรือร่วมวงล่าไลท์เป๊ปกังวลสไตล์อาจกระทบโรดี้ เดลี่เมลสื่อดังอังกฤษได้ออกมารายงานว่าแมนซิตี้กำลังพิจารณาที่จะดึงทางด้านดีแคนไลท์กองกลางกัปตันของเวสต์แฮมวัย 24 ปีเข้าช่วงซัมเมอร์นี้แต่มีความกังวลเกี่ยวกับสไตล์การเล่น อย่างไรก็ตามเป็นที่เชื่อกันว่าไรท์อยากจะย้ายออกจากเวสต์แฮมเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ โดยสัญญาของเขาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แม้ว่าสโมสรยังมีออปชั่นในการขยายเพิ่มไปอีก1ปีก็ตาม พร้อมคาดว่าเดอะแฮมเมอร์นะครับต้องการข้อเสนอมากกว่า 100 ล้านปอนด์เพื่อปล่อยตัวทางด้านดีแคนไลท์และรายงานล่าสุดนะครับเขาได้ระบุว่าแมนซิตี้ได้พูดคุยกับไลท์เป็นตัวเลือกในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ดังนั้นพวกเขาจะมีความกังวลเกี่ยวกับสไตล์การเล่นของเขา อาจจะขัดขากับทางด้านโรดี้ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของเป๊ป กัวเดียราโรดี้ยืนหลักปักเป็นกองกลางตัวรับให้กับเรือใบสีฟ้า และมอบอิสระให้กับตัวปั้นเกมอย่างเควินเดอบรอยน์กับอิลคายกุนโดกัน อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีความสนใจในนักเตะเช่นกันนะครับดีแคนไลท์นะครับก็อยู่กับเวสต์แฮมมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ เขาก็คงที่จะพร้อมปรับสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วทางด้านดีแคนไลท์จะไปอยู่กับใคร มาดูข่าวที่ 4 กันต่อเลยนะครับ พรีเมียร์ลีกวางคิวมอบถ้วยให้เรือใบสีฟ้า สื่อต่างประเทศนะครับได้รายงานว่าทางด้านริชาร์ดมาสเตอร์นะครับประธานของพรีเมียร์ลีกจะอยู่ที่เอติฮัดสเตเดียมและมอบถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้หากสามารถคว้าแชมป์ได้อย่างเป็นทางการในเกมที่เจอกับทางด้านสิงห์สำอางเชลซีในวันอาทิตย์นี้นะครับ โดยทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ตามหลัง4แต้มตอนนี้นะครับและเตะมากกว่า1นัดจะเล่นก่อนนะครับในเกมวันเสาร์ที่เจอกับทางด้านนอตติงแฮมหากทางด้านฟอเรสต์พลิกชนะอาร์เซนอลนะครับหรือว่าเสมอก็ตามนะครับแมนซิตี้ก็จะเป็นแชมป์ทันที เนื่องจากว่าเป็นเกมเหย้านัดสุดท้ายของซิตี้นะครับในฤดูกาลนี้พวกเขาจะรับถ้วยแชมป์เลย ถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ยังไม่รู้ผลแน่นอน ก็จะรับถ้วยในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดในเกมสุดท้ายวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับแต่คาดการณ์ว่าประธานพรีเมียร์ลีกอาจจะโดนแฟนบอลของแมนซิตี้ต้อนรับไม่ดีสักเท่าไหร่นัก หลังจากที่ตั้ง 115 ข้อกล่าวหาต่อแมนซิตี้ว่าละเมิดกฎพรีเมียร์ลีกและยังไม่มีสัญญาณจากคณะกรรมการอิสระถึงขั้นตัดสินชี้ขาดนะครับ และอยู่ระหว่างตรวจสอบหลักฐาน ซึ่งคาดว่าอาจจะกินเวลาถึง 3 เดือนกว่าจะทราบผล ก็ธรรมดานะครับแมนซิตี้ก็เข้าตามตอกออกตามประตูทำตามกฎทุกอย่างนะครับยังมาตั้งข้อกล่าวหาแบบนี้คงหวังจะขัดขาแมนซิตี้นะครับ ไม่แน่นะครับประธานพรีเมียร์ลีกอาจจะเป็นแฟนทีมใดทีมหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เรายังมั่นใจและเชื่อในความบริสุทธิ์ของเรานะครับ อย่างที่ข่าวได้กล่าวมานะครับ ถ้าเกิดว่าอาร์เซนอลนะครับ พลิกเสมอหรือว่าแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแมนซิตี้ก็จะคว้าแชมป์ทันทีในบ้านที่เจอกับสิงห์สำอางเชลซีนะครับ และเกมนั้นแมนซิตี้ต้องชนะด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาดู 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ที่จะเจอกับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเอเดซอน โมราเลส อาจจะใช้แผงกองหลัง 3 คนนะครับ ก็คือมีทางมานูเอล อาคันชี รูเบน ดิอาร์ต ไค วอลเกอร์นะครับ ส่วนกองกลาง 2 คนนะครับ เป็นกลางรับก็คือทางด้านโรดิโก้กับทางด้านจอห์นสโตนนะครับ ส่วนแผงมิดฟิลด์4คนเลยนะครับ ก็มี เควินเดอบรอยน์นะครับ อินคายกุนโดกัน ส่วนปีกสองข้างใช้เป็นเบเนโดซิวากับแจ็คกิลินนะครับ และหน้าเป้านะครับเป็นทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ เกมนี้นะครับต้องรัดกุมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไม่เสียประตูเพิ่มให้กับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับ และเราจะต้องเป็นฝ่ายที่กำชัยมาเหนือเรอัลมาดริดในบ้านของเรานะครับ เพื่อตั๋วเข้าสู่นัดชิงนะครับ
เอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าท่านใดนะครับมีความคิดเห็นประการใดสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ